ก็สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับผมนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาลองกดงานนะครับ วันนี้วันเสาร์นะครับ เมื่อวานเป็นวันลอยกระทงวันนี้นะครับ ไม่รู้ว่าลูกค้าตื่นกันหรือยังนะครับผม ตอนนี้เป็นเวลา 8:23 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะลองกดงานกันนะครับ อยู่สุขุมวิท 64/2 นะครับผม นะ ก็เมื่อ2-3 วัน3วันที่แล้วก็ เป็นข่าวดีนะครับสำหรับ ใครที่รอคอยสมัครโรบินฮูดครับ เขาได้เปิดจองอบรมนะครับ ก็ดีใจด้วยนะครับ ใครที่ได้คิวอบรมนะครับผมนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ โรบินฮูด RAIDER นะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะมากดงานนะครับ ให้ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ น้องๆคนใหม่ ดูกันนะว่า อันนี้ไม่เอานะครับผม อันนี้เจนุอาหารตามสั่งนะครับผม งานจะเป็นลักษณะนี้นะครับ อยู่ห่างจากเราประมาณ 07.1 กิโลนะครับ ราคา 43 บาทนะครับ นะ ก็คือ ชากาแฟครับ โอเค อันนี้คือได้งานแล้วนะครับผม เดี๋ยว ก็กดไม่ยาก นะครับ ก็โอเคอยู่นะครับผมก็จะกดประมาณนี้นะครับ ก็คือเรากดคำว่ารับงานนะครับ แล้วมันก็จะเด้งขึ้นตัวเลขมาให้เรา ใส่ตัวเลขนะครับ ถ้าเรากดเร็วนะครับ หรือว่ากดทันคนอื่นนะครับ เราก็จะได้งานนี้ไปนะครับ ร้านชากาแฟนะครับ ก็ /1นะครับผม นะ ก็อยู่ประมาณนี้ครับ แล้วก็เราอยากรู้ว่า ร้านรับ ออเดอร์เรายังเรากดไปที่เนี่ยครับ เบอร์โทรศัพท์ลูกค้านะครับ ปุ๊บอันนี้ถ้า ร้านรับแล้วมันจะขึ้นลักษณะนี้นะครับ ถ้าร้านยังไม่รับมันจะขึ้น ให้โทรหาร้านนะครับผมนะครับ เรารอสักพักนะครับอันนี้แสดงว่า ร้านรับออเดอร์แล้วนะครับผมนะครับ นะ สำหรับเนี่ยเดี๋ยวปุ๊บนะครับ เดี๋ยวเราไปเนี่ย อันนี้คือ ตัวนี้คือเบอร์ร้านค้านะครับ แล้วก็แผนที่ที่จะไปร้านค้านะครับ ส่วนอันที่สองเนี่ยก็คือ เบอร์ลูกค้าแล้วก็แผนที่ไปบ้านลูกค้านะครับเอาสุขุมวิท6/1ครับไปส่งสุขุมวิท64ครับราคานะครับก็อยู่43 บาทนะครับ เนี่ยถ้าเราบางคนอ่ะไม่รู้จักร้านก็กด GPS ไปนะครับ แล้วก็ GPS ก็จะพาไปนะครับผม นะ อันนี้ก็คือ เนี่ยก็เหมือนกันนะครับ เนี่ยก็คือถ้าไปบ้านลูกค้าไม่ถูกครับ ก็กด GPS ไปนะครับ บางครั้งนะครับ ถ้าลูกค้าปักหมุดไม่ตรงนะครับ ลูกค้าจะหมายเหตุข้างล่างไว้นะครับ หรือ อาจจะมีแบบว่าวางไว้ข้างล่างเลย หรือว่าบางครั้งลูกค้า เขาสั่งให้คนอื่นนะครับ เขาจะอาจจะเขียนเบอร์โทรคนอื่นไว้นะครับผมครับก็ไม่ยากนะครับสำหรับการวิ่งโรบินฮูด RAIDER นะครับผม นะมันก็ไม่ยากครับ มันต้องอดทนแล้วก็ต้องมีสมาธินะครับ ในการกดงานนะครับ ต้องดูให้ดีนะครับ ก็ต้อง กดเลขเร็วๆ แล้วก็แม่นๆนะครับ ผมแล้วก็โทรศัพท์ก็ ก็ต้องโอเคหน่อยครับต้องพวกตระกูลแบบว่าโปโกะพวกวันพัทนะครับมี่10พวกตระกูลมี่เนี่ยก็โอเคนะครับนะ หรือบางคนก็ใช้ซัมซุงก็โอเคนะมาแล้วแต่คนนะครับถ้าไม่เลือกงานก็ได้อยู่นะครับผม นะครับสำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ